สวัสดีครับ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเดือน บ้านนาค้อ ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะครับ บ้านนาค้ออยู่ ห่างจากปากชม 7 กิโลนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชมบรรยากาศ ถนนหนทางบ้านเรือน แล้วก็ผู้คนแล้วก็ภาษา บ้านนาค้อครับ เป็นยังไงไปชมครับ
เจ้าสั่งแต่ก่อน ร้านนี้พ่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาสั่งแต่อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อมี
สั่งแต่นี้พ่อ โอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ พ่อเออนี่นะ สั่งด้วยก่อนครับ สั่งด้วยก่อน
อันนี้เป็นตลาดสดบ่นี่นะ
ครับ
ตอนเช้าดิ
เป็นร้านนัดครับให้ตอนบ่ายครับเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ตอนบ่ายอ๋ออันนี้เป็นตลาดสดเสาร์อาทิตย์ตอนบ่าย อันนี้เข้า เอินหมู่บ้านยัง หนัก
นี่บ้านเขตบ้านต้องสมบูรณ์ครับ
โนนสมบูรณ์ อันนี้บ้านโนนสมบูรณ์
หมู่ โนนสมบูรณ์หมู่ที่
9
9ตำบล
ปากส้ม
อ๋อตำบลปากชมนะอำเภอปากชม
ถ้าวันธรรมดามันก็ ไอ้ไม่ได้ให้ครับ
อ๋อ
ให้แต่ ประมาณช่วงเที่ยงเสาร์อาทิตย์ครับมันเป็นตลาดนัด
เสาร์อาทิตย์
ครับ พอไปข้อทางอบตแล้วเขาบอกให้ไว้แต่ข้อไอ้อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์แล้วเขาบอกให้
เขาบ่ให้อบตบ่ให้
ครับเขาให้ที่เสาร์อาทิตย์
แล้ว ตลาดของอบตมีบ่ล่ะ
มีครับแต่บ่มีคนไปค่ายบ่มีคนไปซื้อครับมันไกล
ผมเขามีวันยัง
ที่อยู่วัดหนองคูนะ
มีซุมื้อหรือซะใด อยู่ข้างอบตหั่นบ่ ตลาดเข้านะ
อยู่ติดวัดหนองหงนะครับ
เออ
บัว ตลาดไงเขาอ่ะ
อ่านเห็นมื้อบางนึงเห็น
แต่ก่อนมี
อบตอยู่
ครับแต่ก่อนก็มีคนไปค่ายมีคนไปค่ายประจำอยู่เขาที่เปิดแต่จันทร์พุธศุกร์
อยู่มมหั่นนะเออ เออ
ตลาดอบตนั้นนะ
เออแต่มันไกลอะติ
แต่มันไกลครับ
อันนี้ขายไปที่พ่อลุง
พอค้าเข้าไปก็บ่ได้ค่ายเขาก็บอกให้ยักมาแล้ว
อืม หน้าห้องไปทางนี้บ่เนี่ย
นะห้องไป
อันนี้ขายไป
อ๋อ
ทางข้าวต้มครับทางนี้
ที่พ่อ
เลยมาแล้วติ
ครับ ครับ
โอ้ไม่เห็นมันเป็นหมูกวดพ่อ
เออ อันนี้แค่แม่นบ่
ครับแค่เพิ่นเอาไว้ในก้อนครับ
อันนี้ไปตามมาตั้งแต่นี้นะแค่นี้นะ
เพิ่นไปเอาน้ำให้น้ำปลานะครับมา
ยังมีเยอะอยู่บ่
น้าดีเลยวะ เจ้าบาทเนี่ย
เอออันนี้แขม
ต้องห้ามที่ของคนครับของคน
50 บาท โอ้ขอทาเดี๋ยววะ
อันนี้ อ๋อต้นยาวอยู่เนาะต้นมันท่วมหัวปกติต้นมันนะ
แต่น้าดีแล้ว เฮ้ยเองพ่อ
ท่วมครับท่วม
อ๋อ อันนี้แขมมาทำไม้กวาด
ฮะ
นี่
หลายบ่
เยอะติ อันนี้ไม้กวาด อันนี้เอาแขมมาทำไม้กวาดนี่นะ
กูบ่ได้ไปหาเลยเสีย ให้มันมึงอะไร
ร้านนี้ขายซุมือเนาะ
เนี่ยคือกูมา
ครับแต่ก็เจ้านี่เราค่ายทุกมือละก็จะไปเดิน
<laughs>
แต่ก่อนมันอยู่ตรง บ้านท่องสั้นที่ท่อท่วมดินปั้มดินไปเป็นแป้
โอ้
ครับ
ยเอาปีต้นกับมีดวะ
บ้านนั้น ไอ้เพิ่น
อ่า
ปวดกับปีกับมีดเอ้า
ตอนนั้นเขาให้เปิดอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์สี่มื้อ
เออ
อบตจันทร์พุธศุกร์
อืม
แต่ทีนี้เขาว่า
เอานั่งรถนั่ง
เขาบอกให้ค่ายมันสกปรกหนึ่งประพันธ์อย่างเขานี้แหละ
อ๋อนี่กรรมพันเลยมาอันนี้แทน
เขาก็เลยยุบก็เลย
แต่อันนี้ก็ขอได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เออ
ครับอันนี้ไปเดินเรื่องข้ออบตได้แค่เสาร์อาทิตย์
เอาก็ต้อง
เออ <laughs>
แต่ครั้งพวกเราครับคนที่เริ่มมาค่ายกันประมาณช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองเพิ่นกำลังมาแล้วครับเนี่ย
เสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
บ่ายสองตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปอะติ
ครับประมาณบ่ายเป็นต้นไป
อันนี้ไกลจาก
โอ้ยเขาจัน
เชียงกลมเท่าไหร่นี่นะจากนี่ไปเชียงกลมนะ10 กิโลถึงบ่
ประมาณ
เอ๊ะ
บ่น่าจะเกิน20ครับ
ไปเชียง ไปเชียงกลมนะ
ไปเชียงกงก็20คนแล้ว
20บ่ครับ
ติเออเออ
เออ
ไกลประมาณนี้ละแต่บ่เกิน 20ละ
<laughs> อืมอืม ครับ
ไกลอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าแจ้งปักสมไปบางเลยมันก็7 กิโล แจ้งปักสมมานาคอนี่7 กิโล
เอออ๋อนี่7 กิโลอืม
ครับ
ไปบ่ไกล
<laughs> เอาจอนสร้างให้สร้างอะไรให้หรือยัง
สั่งแล้วเส้นเลข2ไง
สร้างอะไร อ่าโอเค <laughs> อะไรก็ได้กินหมด
สวยไงแล้ววะ
<laughs>
มา
อันนี้ดอกมัน
เจ้าไทยไปเลยเจ้ามา
เอาต้นนี้ ต้นยาวๆต้น สูงท่วมหัว
บ่ให้เอ้บ่ได้
แล้วก็มาทำไม้กวาด
เป็นนะ
นี่
เฮ็ดกับต้องเฮียนเฮ็ดอันนี้เนาะ
<laughs> ไม้กวาด
เฮ็ดบ่ยากแล้ว
ไปก๋วยเตี๋ยว เส้นมาม่า มีชื่อร้านบ้านี่นะ
ร้านบ้าน
ป้าหยังร้านป้าอะไร
ร้านยายเดือน
ยายเนี่ยก็
ยายเดือน
อย่าเนี่ย
ยายเดียม
ยายเดือน
เดือน
เดือนอ๋อยายเดือนเดือนดาวเดือนเนี้ย
ดาวเดือน
<laughs> ยายเดือน
อันนี้
บ้านยายเดือน
น้ำตาลวะเนี่ย กูบ่สลด
น้ำตาล
บ่
บอกว่าเป็นตาดำอยู่แต่ละหัว
โง่กูก็ว่าท้องสลดเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเดือน บ้านนาค้อ
บ้านกูมันคือมีเนาะ มันนี่คือบ่มียาย
เออ
เออ จะลง Facebook ไอ้นั่นอยู่ไหนจะลง YouTube หมดเลย
<laughs> ลอง เดี๋ยวไปลงอยู่
ว้าวเรามี YouTube เด้ ลง YouTube เลยอ่ะ
แล้วไป ถ้าอยากเห็นถ้าอยากเห็นกับเข้า YouTube แล้วก็
เปิดเบิ้งกันเนาะ
ห้าคำว่า ร้านยายเดือนนาค้อก็ได้ที่ไปขี่ที่ไปป้อนให้อยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่เจอหรอก บ้านร้านก๋วยเตี๋ยวยายเดือนบ้านนาค้อนะเจอรถ
โอ้โฆษณาให้เลยนะ
ถ้าเข้าไป ใน YouTube นะ
ได้เยอะที่สุดหัว
ได้เยอะที่สุด30 บาทกินไม่อั้น
นี่
กินอิ่ม จะบาทอะไรยาย จะบาทถั่วจะบาท40 บ่
ถ้วยละ 40นี่ได้เยอะ
40กินไม่อั้นกินอิ่ม
ได้เยอะเลย กินไม่อั้น ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเดือน ตรงนู้นนะขายน้ำตก มีส้มตำพร้อมตีใหญ่ <laughs> มีส้มตำด้วย
เรื่องโบตำนั่นได้เลยพี่ขอบคุณมีเรื่องโบตำลงได้
นี่เป็นตำแหน่งของร้านก๋วยเตี๋ยวยายเดือน ในแผนที่ Google นะครับ ครับหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วนะครับก็มาชม บรรยากาศ บ้านนาค้อ บ้าน โนนสมบูรณ์กันต่อครับ ไปดู บรรยากาศบ้านเรือนแล้วก็ถนนหนทางนะครับ
บ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9
เดือน อยู่ซอย6 ช่วงนี้เดินทางต่อครับ เดินทางไป กลับนะครับ กลับไปบ้านธาตุแต่ ช่วงนี้ จาก จุดนี้ไปแล้วก็ ขับรถไป ทางบ้านธาตุไปดูบรรยากาศของหมู่บ้าน ดูบ้านเรือนดูถนน ไปจนถึง ท้ายหมู่บ้านนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ช่วงท้ายๆนี้นะครับ จะเป็นโนนสมบูรณ์นะครับ ช่วง ท้ายบ้าน ส่วนด้านหลัง จะเป็นบ้านนาค้อนะครับ นาค้อก็โนนสมบูรณ์ เมื่อกี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็เป็นโนนสมบูรณ์หมู่ 9 นะครับ แผนที่ของบ้านนาค้อหรือตำแหน่งหรือพิกัด ในแผนที่ Google นะครับ มี ลิงก์ ไปสามารถคลิกดู ได้นะครับที่ ใต้คลิปนะมีลิงก์ให้ ไปดู Google Map ได้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ